คราวนี้นอกเหนือไปจากประเด็นนั้นเนี่ยนะครับผมให้ดูอันนี้นิดนึงนี่เป็นคลิป YouTube เป็น จาก YouTube Channel MedCram ซึ่งผมชอบอันนี้มากแล้วคนที่เป็นหมอคนนี้เนี่ยเก่งฮะ Roger Schoholt เป็น เอ็ม ดี เขาเป็นหมอที่สหรัฐแล้ว เขาเนี่ยนะฮะ โพสต์ไม่ใช่เป็นคลิปในโพสต์ Facebook เขาแทบจะจัดรายการเลยแล้วเขาไม่ใช่พิธีกรที่พูดเรื่องเรื่องหมอเขาเป็นหมอเองแล้วเขาออกคลิปเองใน YouTube แล้วเขาเอา ผลของคนซึ่งฉีดไม่ได้ฉีดวัคซีนนะแต่ว่าติดเชื้อโดยธรรมชาติ แล้วมาฉีด boost ด้วยไฟเซอร์ฉีด boost ด้วยโมเดอร์นาฉีด boost ด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาอ้างอิงงานวิจัยซึ่งมีการทำซึ่งเข้าใจว่าเป็นงานวิจัยที่สตราสเบิร์กประเทศเยอรมัน เขาเอามาเล่าให้ฟังแล้วผมแนะนำให้ทุกคนดูคลิปนี้ ดูคลิปนี้แล้วคุณอาจจะมีมุมมองซึ่ง ถอดหมวกเรื่องแอนตี้หมอยงออกไปได้เกี่ยวกับสูตรไข้เพราะว่าไอ้สูตรไข้เนี่ย ก็คือสูตรไข้ในแบบที่ ได้รับได้รับเชื้อโดยธรรมชาติแล้วมีภูมิคุ้มกันเสร็จแล้วกระโดดมาฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มเนี่ยปรากฏว่ามันสู้ สายพันธุ์เดลต้าได้แล้วนี่เป็นหมออเมริกันด้วยนะผมเอานี่คือผมตั้งใจนะฮะผมเอาหมออเมริกันซึ่งยังหนุ่มเล่าเรื่องได้สนุกใน YouTube คนนี้มาให้ดูแล้วเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยที่เยอรมันที่สตราสเบิร์ก ที่เอาคนซึ่งมีภูมิเนี่ยจากการติดโดยธรรมชาติที่ไปฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาและแอสตราเซเนกาเนี่ยแล้วมาวัดว่าภูมินั้นมันสู้กับสายพันธุ์เดลต้าได้ไหมปรากฏว่ามันสู้ได้ดีทีเดียว ผมกำลังจะพยายามสื่อสารว่าที่หมอยงเขาทำศึกษาประเด็นนี้ มันยืนอยู่บนหลักการพื้นฐานซึ่งค่อนข้างปกติอยู่แล้วและนั่นก็คือการการได้รับเชื้อหนึ่งรอบ แล้วมีภูมิบ้าง ซึ่งก็คือซิโนแวคก็แหละนะฮะ หรือไม่ซึ่งก็คือการติดโควิดรอบหนึ่งแล้วไม่ตายเนี่ยนะฮะ ถึงเวลาเนี่ยคุณก็จะต้องฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้มันสูงมากสูงแบบเกือบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโอกาสที่คุณจะสร้างภูมิคุ้มกันนั้นได้ดีที่สุดก็คือฉีดวัคซีน ที่ดีที่สุดที่มีอยู่ ในมือ ส่วนวัคซีนนั้นจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Adenovirus Vector อะไรก็ว่ากัน ก็นี่คือนี่คือเส้นทางนะนี่คือเส้นทางที่เราเดินไป มันเป็นสูตรไฟบังคับส่วนจะเรียกมันว่าสูตรไขว้หรือผสมลูกครึ่งจีนฝรั่งอะไรก็ว่ากันพักกันสักครู่